หน้าตาเฉลยครับ เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับ เจ้านกใหม่จัดให้แล้วครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนกเขาสไตล์แล้วครับ สวัสดีวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสี่โมงแลงครับ ออกมารับแฟนครับ เอาเจ้านกใหม่ออกมานำครับ มาต่อแถวแถวนิคมบางปูนี่แหละครับเนี่ยครับ ท่านได้ขึ้นนกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นนกเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมสิมีหมานว่ามีหมานครับ ไปกันครับ ครับผม นี่ครับ ใส่เจ้านกไม้ไปนี่ครับเนี่ยครับ ต้นไม้ข้างทางเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันครับสิมีหมานว่ามีหมานครับ เจ้านกไม้นกเขาสไตล์แล้วครับ ไปกันครับ ครับผมมีนกป่าขึ้นมาจับอยู่ตรงสายไฟด้านบนครับ นกต่อเรียกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ตรงต้นไม้แห่งนี้ครับกำลังสู้กันอยู่ครับ ไปลุ้นกันกันครับสิลงมาลงครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ชั่วโมงกว่าแล้วครับเพิ่งมีนกมาสู่ครับ ครับ ไปลุ้นไปชมกันครับผม โอ้มนกป่าเขารวมต้นแล้วครับ คู่ใส่กันไปยกหนึ่งแล้วครับ ไปลุ้นนำกันครับที่มีหมานบ่มีหมานครับ เจ้านกไม้คู่อยู่ครับ นะครับ อยู่ตรงไอ้เลื่อยไปขาวๆไปนะครับ เห็นเต้นเข้าไปแล้วครับ เจ้านกไม้คู่อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนครับ เหยียบบ่เหยียบเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม โอ้มหมานแล้วครับ เรียบร้อยครับ เจ้านกไม้จัดให้แล้วครับบ่พลาดครับ นะครับ เดี๋ยวลงไม้เบิ้งครับ นะครับดิ้นตับๆดูครับ เข้ามาคู่กันประมาณสามที่ยกครับ ได้ยินเสียงมันเนี่ยดังตับปะนึงครับ มาแล้วครับมาแล้ว ครับเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ้งครับผม ครับผมนี่ครับ หน้าตาเฉลยครับ เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับ เจ้านกใหม่จัดให้แล้วครับ บ่ได้พ้อกันโดนครับบ่ค่อยได้มีเวลาออกครับ ออกมาก็บ่พลาดครับ ครับสุดท้ายก็ขอทิ้งไว้ด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากไว้ในเด้อครับ ช่องนกเขาสไตล์เราครับ ทุกมื้อนี้บ่ค่อยมีเวลาครับ ได้ออกต่อวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ ทำงาน จันทร์ถึง ศุกร์ครับ วันนี้มีเวลาว่างเอาเจ้านกใหม่ออกมาก็ บ่พลาดครับ ครับ ขอลาไปก่อนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ